ซีรีส์สั้น FC เรื่อง เจ้า ผู้หญิงสองคน แย่งเจ้าชาย ลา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  วางร้านตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีที่ขายอะไรก็เลย มันวางร้านได้แค่นี้ เรียบไหนดีกว่านี่ หาด้วยนี่มันเก้าอี้ เก้าอี้นี้แบบโคตรแพง กว่าฉันจะซื้อได้นะ เพราะมันเป็นเก้าอี้ของ คุณชายเลยอะ โคตรดีจริงเด้อ ขายต้องขายได้หลายพันแน่นอน เอาถาดกันหน่อยวาง ด้วย อึ๊บ เอารถเข็นมาวางไว้ตรงนี้ โอเค นั่งขายร้านนี้โอ๊ะนี่อะไรเดี๋ยวทำไมฉันถึงได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฉันสามารถทำอะไรได้นะ นี่ เฮ้ยฉันลอยได้ว่ะ ตรงนี้มันสามารถลากได้อะ เหมือนฉันลอยเลย ฮะ ตรงนี้คืออะไรกันนะ คิดอะไรออกแล้ว แบบนี้ฉันต้องทำละครให้กับเจ้าหญิงได้แน่เลย <coughs> แบบนี้ฉันก็ต้องดีเลยนะสิ ฉันจะทำละครได้ ฉันจะได้ทำให้ เจ้าชายเห็นว่าฉันบินได้แน่นอน เอานี้มายืนรอก่อนดีกว่า นั่งรอดีกว่านะ นั่งตรงนี้มันก็จะขวางทางไหม นั่งตรงนี้ก็จะขวางทางเช่นกัน นั่งตรงนี้แล้วกันโอ้ยเหม็นชะมัดเลยถังขยะเหรอเนี่ย ดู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 วันนี้แต่งหน้าไม่ค่อยสวยเลย เมื่อคุณคนจะเดินเข้ามาในร้านของฉัน สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทำไมแต่งตัวจนขนาดนั้นนะคะ จะมาซื้อของอะไรหรือเปล่า ซื้ออยู่แล้วจ้า โอเคซื้อก็เลือกได้เลยค่ะ ฉันอยากได้โดนัทอันนี้จังเลย ลูกค้าค่ะอย่าเพิ่งใช้มือสกปรกนะคะ ไม่แล้วไงอ่ะ เครื่องคิดนี้ใช้ไม่ได้นั่นหรอเธอดูฉันนะ ยำ อายคุณลูกค้าค่ะช่วยจ่ายตังค์มาด่วนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นักสืบกำลังมาตรงนี้แล้ว ร้านเธอทุเรศมากจริงถึงขนมจะอร่อยแต่ฉันไม่ชอบจ้ะ นี่ ของพวกนี้อะไรนะฮะไม่เห็นอร่อย ของมือของฉันเลย นี่แหละ น้ำกาแฟนั่นเหรอ เคยเห็น ไหนลองดูสิ ว้าว ร้านเธอขายกาแฟด้วยเหรอ โยนแก้วทิ้งแม่งเลย ไปแล้วนะจ๊ะ เปิดประตูให้ฉันหน่อยฉันจะออก ไม่นะไม่ต่อสิแบบนี้ฉันต้องขอความช่วยเหลือ นักสืบขาช่วยหนูด้วย ใครอ่ะ นี่ไปถ่ายตรงนั้นต่อเร็วข่าวสาร ได้ครับผม เร็วเร็วเร็ว โอเค โอ้ผมลอยได้ เอ้ยตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอโทษทีนะครับพอดีว่าเราจะเจ๋งกันไป ไม่เป็นไรครับสวยๆโอเค ถ่ายตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันถ่ายเอง ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เละเทะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมช่วยเก็บกวาดนะครับ ทำไมร้านคุณกลายเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย โอเคผมช่วยแล้ว เดี๋ยวผมขอไปถ่ายตรงอื่นต่อนะ มาถ่ายตรงนี้ต่อโอเคครับจน ไป เฮ้ยขอบคุณนะคะ รีบเก็บร้านก่อนดีกว่า แล้วเราต้องมา เจ้าชายก็มา เอ๊ะ ทำไมที่นี่มันดูลางๆแปลกๆ นี่คุณ ทำไมคุณถึงสวยจริงๆเลย <coughs> นั่นมัน ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนี่นะ หน่อยแน่ เธอได้กับเจ้าชายสินะ นี่เธอ ฮะ รอ EP ต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย